สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวทัดมาแล้วครับมื้อนี้ นะครับ อาถ่ายให้เบิ่งนี่สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ สามรสแสงทองครับพี่น้องนะครับ บ่าวทัดกำลังจัดส่งอยู่ตอนนี้นะครับ สามร้อยต้นนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเจ้าอื่นอีกนะครับ หม่องละต้นสองต้นนะครับ สี่ห้าต้นสิบต้น สิบสองต้น ก็มีนะครับ อันนี้ส่งไป ภาคใต้นะครับพี่น้องนะ อ่าเดี๋ยวนะครับนะบ่าวทัดสิเบิ่งว่ามันอยู่อ่าจังหวัดใดนะครับ อยู่ภาคใต้อยู่จังหวัดไหนมั่งนะครับพี่น้องเนาะ นครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องนะ อำเภอปากนครนะครับอ๋อตำบลปากนครอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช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 นะครับพี่น้องนะ สามร้อยต้นครับ นี่ส่งไปให้ข้าราชการนะครับพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นสิเอาไปปลูกนะครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องคิดเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องนะครับขนาดข้าราชการนะครับ แล้วก็พนักงานนะครับพี่น้องเนาะ รัฐวิสาหกิจนะครับทั่วๆไปนะครับ เพิ่นก็ยังคิดอยากปลูก พืชผักผลไม้นะครับพี่น้องเนาะ ไว้กินไว้ใช้ไว้อยากนะครับไว้ขายนะครับ ในอนาคตนะครับพี่น้องเนาะ หลังเกษียณหรือว่า ในช่วงทำงานนะครับพี่น้องเอาเวลาว่างไปเยี่ยมหัวเยี่ยมสวน อันนี้คือบ่าวทัดจัดส่งนี่สี่ อยู่นี่ประมาณ สามร้อยหกต้นเพราะว่าแถมร้อยละสองต้นนะครับพี่น้อง จัดส่งต้นละสี่สิบบาทนะครับพี่น้องเด้อ คันสั่งสามร้อยต้นแนวนี้ นะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องเสียค่าจัดส่งเองนะครับ ให้คิดเบิ่งว่าจากบ้านเฮาไปภาคใต้เด้อครับเด้อ สิเบิดเงินหลายปานใดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอันนี้คือประมาณการนะครับพี่น้องนะ ร้อยละเก้าร้อยบาทนะครับ อันนี้บ่าวทัดฟรีค่าจัดส่งให้นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับพี่น้องบ่าวทัดขายต้นละหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าต้นละหกสิบบาทนี่สามร้อยต้นนี่ก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าต้นละเจ็ดสิบบาทนี่ก็เป็นเงิน สองหมื่นเอ็ดพัน แล้วนะครับบ่ทันรวมค่าจัดส่งนะครับ แต่ว่า พักหลังมานี่นะครับ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับพี่น้องเนาะน้ำมกน้ำมันแพงโน่นนี่นั่นแพงไปหมดนะครับบ่าวทัดก็เลยถือโอกาส เอาบ่แม่นถือโอกาสดอกนะครับพี่น้องก็คือบ่าวทัด ให้โอกาส พี่น้องซื้อต้นพันธุ์นำบ่าวทัดในราคาถูกๆนะครับ เอาไปปลูก ไว้เป็นธุรกิจเฮาในช่วงวิกฤตนะครับพี่น้องเฮาบ่ฮู้ว่า อนาคตข้างหน้าเฮาสิออกจากบ้านได้บ่นะครับ หรือว่า มันสิมีโรคภัยไข้เจ็บตัวใดเข้ามาอีกมาเบียดเบียนเฮาบ่จั่งซี้นะครับ เฮาสิไปไสมาไสยาก หรือว่าเฮาสิไปไสเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็ไปบ่ได้ลำบากจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ ห่าเทื่ออยากกลับมาอยู่บ้านหันเห นะครับมาอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาแล้วก็ หาแนวเฮ็ดจักอย่างจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ ค้าขายนำตลาดคนก็ขายหลายโพดนะครับ ข้อยก็ขายเจ้าก็ขายนะครับพี่น้องเนาะ ผู้นั้นผู้นี้ก็ขายก็เลยบ่ได้ขายจักเทื่อนะครับ ขายก็ขายเสี่ยงๆยากๆซ้ำเนาะว่ามีคนติดโควิดในตลาดปิดตลาดอีกนะครับ อ่ามันจะสู้เฮาปลูกของในหัวในสวนเฮาบ่ได้ปลูกขิงข่าปลูกหยังได้เบิดครับพี่น้องนะครับ อันนี้บ่าวทัดคือเว้าเปรียบเทียบให้เบิ่งซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่หมายถึงว่าเรา สามารถ เอาไปเป็นธุรกิจได้เลยนะครับพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับกล่องบ่าวทัดก็เป็นกล่องนะครับ เจ แอน ที นะครับอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นกล่อง แฟกอย่างดีเลยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อมาจากร้านเพิ่นโดยตรงนะครับพี่น้องเนาะ ก็คือจะบ่ได้ไปหาซื้อกล่องพัดลมนะครับบ่ได้ไปหาซื้อกล่องเบียร์มา ปาดต่อกันหรือว่าเอามาแพ็คให้พี่น้องแบบ สุรุ่ยสุร่ายนะครับ บ่ได้เฮ็ดเอาแต่เงินอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อเฮ็ดเอาใจลูกค้านำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวทัดมาฝากพี่น้องนะครับ เป็นอีกหนึ่งความรู้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นะครับน่าประทับใจนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเกี่ยวกับการปลูก ฝรั่งกิมจูนะครับหรือ พุทราสามรสนะครับพี่น้องเนาะ สิได้แพ็คของนะครับส่งลูกค้าแล้วนะครับมันสายแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ